วันอาทิตย์ค่ะ ดวงชะตาของคนวันอาทิตย์วันนี้อุ้ยมีเรื่องไม่สบายใจแต่เช้าเลย มีเรื่องต้องแก้ไขแต่เช้าเลยนะคะ แต่ยังไงนะคะ การงานนะคะ ถ้าเรื่องของการงานมีปัญหาให้แก้ค่ะ แต่แก้ได้ ปัญหาเก่าๆจะวนกลับมาให้แก้ด้วยเช่นกันนะคะ ถ้ามีปัญหาเกี่ยวกับคดีความนะ เอาดีๆนะคะ แก้ไขได้แต่มันอาจจะยืดเยื้อเนาะ สำหรับการเงินนะคะ รายจ่ายเยอะนะคะ หมดไปกับการเดินทาง หมดไปกับการ เกี่ยวกับที่ดิน เกี่ยวกับบ้าน เกี่ยวกับรถเนี่ยนะคะ ภาระเยอะ รายจ่ายเยอะ แต่ก็ถือว่าเข้ากับออกเสมอตัวนะคะ แล้วก็การเงินก็จะดีขึ้นด้วย สำหรับในเรื่องของความรักนะคะ ถ้ามีปัญหากันมาก่อนหน้านี้นะคะ จะกลับมาเคลียร์ใจกัน แต่ปัญหาก็จะวนอยู่นะคะ ต่อให้แก้ได้นะคะ มันก็จะวนกลับมาเช่นกัน เพราะฉะนั้นปัญหาเก่าๆยังมีให้แก้มาเรื่อยๆ แต่ทุกอย่างยัง มันก็ยังวนกันอยู่อย่างเงี้ยนะคะ ในเรื่องของความรักนะคะ ปัญหาในรูปแบบเดิมนะคะ ต่อให้ดีกันเดี๋ยวก็กลับมาทะเลาะกันอีกนะคะ หรือความสัมพันธ์เนี่ยจะห่างไกลกันนะคะ หึงหวงกัน ทะเลาะกันนะคะ คำพูดนะคะ แต่ใดๆมันก็ไม่ขาดกันหรอกนะในเรื่องของความสัมพันธ์ แต่สำหรับคนโสดนะคะ จะได้พบได้เจอคนที่มีบุญสัมพันธ์กันเช่นกัน สุขภาพวันนี้ระวังปวดหัวไมเกรน ปวดหลังปวดเอว ความเครียดความดันนะคะ คนวันอาทิตย์ระวังเรื่องของสุขภาพด้วยเช่นกัน ช่วงนี้มีปัญหามีเรื่องเครียดนะคะ แต่ถามว่าผ่านไหมผ่านนะคะ โอเค โชคลาภไม่เด่นนะคะ เลขมงคลวันนี้ 16 11 แล้วก็ 10 แต่ดวงดีอยู่อย่างนะคะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หนุนดวงทำให้ปัญหาเนี่ยคลี่คลายแก้ไขได้นะคะ แต่ก็ไม่ควรประมาทนะคะ โดยเฉพาะถ้าใครมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องคดีความนะ โอเค มันจะยืดเยื้อและมันจะวนมาทำให้มีปัญหาในภายหลัง ถ้าเคลียร์ได้ก็ เคลียร์ให้จบนะคะ ถ้ามีปัญหาเกี่ยวกับ เรื่องของสุขภาพเช่นกันนะคะ ต้องดูแลสุขภาพระยะยาวนะคะ ทำบุญเสริมดวงวันนี้ทำบุญกับเตาเผาศพ ทำบุญกับผู้ยากไร้นะคะ หรือจะไปมูไปไหว้สถานที่อยู่อาศัยหรือร้านค้าหรือ ศาลหลักบ้านศาลหลักเมืองนะคะ หรือจำศีลไปเลย ไม่ประมาทในการขับรถขับรา วันนี้ใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท อาจจะมีคนใกล้ตัวทำให้เรื่องไม่สบายใจ อาจจะได้ซ่อมบ้านซ่อมรถ หรือว่า นะคะ บ้านเนี่ยเสาร้าว เพดานรั่ว น้ำซึมนะคะ มีปัญหาให้แก้หลายๆด้านเช่นกันในตัวบ้านด้วยเช่นกัน แม้กระทั่งสุขภาพของคนวันอาทิตย์ด้วยนะจ๊ะ ไม่ประมาทนะคะ โอเคค่ะ อ่ะถือว่าวันนี้ทั้งเงินงานนะคะ รักเนี่ยต้องแก้ที่ตัวเรานะคะ ต้องมีสติต้องมั่นคง ไม่ใช้อารมณ์ในการตัดสินใจนะคะ เดี๋ยวก็ผ่านค่ะ โอเค ทำบุญด้วยการไหว้ เทพเทวดาที่อยู่อาศัยจะดีนะคะ แม่ธรณีขอพรท่านหน่อยก่อนออกจากบ้านนะจ๊ะ โชคดีค่ะ